แหงนมองบนฟ้า
เฮ้ย เฮ็ดหยังอยู่นั่น
มานี่ มานี่ สิเว้านี่ให้ฟัง
มีหยัง
มานี่ มาเบิ่งอันนี้
ไส
มันมาส่งมาด่าเฮาอีกล่ะ เฮ็ดจั่งใดหะ ดีแหม
ซ่างมันเถาะ
ตีมันโลดเป็นหยัง
โอ้ย ไร้สาระ ตีกันเพื่ออีหยัง นี่ล่ะ มันส่งข้อความมาด่าเฮาอีกล่ะ มันว่าเฮาย้านมันนี่
มันสิเอาจั่งใดล่ะบัดนี้
เบิ่ง
ถามมันบ่ มันชวนเฮาตบแหมเฮ้ย เอาจั่งใดเฮา
เอาจั่งซี้เฮ้ย บอกมันเอารูปโตไปติดกับกกไม้แล้วก็เตะโลด
เอาซั่นบ่เหอ บอกมันเนาะ
อีนัตตี้ มึงเจอกู กูเฮ็ดอีหยังวะ
<laughs>
นัตตี้ มึงสิเอาจั่งใด
เอาจังไดก็เอามา
หนึ่งสองสาม
หนึ่ง ฉันชนะจบ
อืมจบก็จบ
กูเล่นน้ำแน่มามามานั่งเล่นน้ำกัน
ใช้ปัญญาดีกว่าใช้กำลัง
คนโง่เท่านั้นแหละค่ะที่ชอบใช้กำลังแก้ไขปัญหา
สังคมพัฒนาแล้วควรพัฒนาปัญญามากด้วย ไม่ใช่เอากำลังมากกว่าสมอง
คนที่ชอบใช้กำลังตัดสินปัญหา ย่อมหาความเจริญและความสุขไม่ได้หรอกนะคะ
เยาวชนยุคใหม่ต้องใช้ปัญญาและสติในการแก้ไขปัญหา ชาติจะได้พัฒนาเจริญขึ้น